ว้าว อืม อ่ะสวัสดีครับแน็กครับแน็ก
สวัสดีครับผมสวัสดี
กามินอ่ะให้ทักทายแฟนคลับพร้อมกับพี่ๆสื่อมวลชนสักนิดนึงเชิญนะ
ครับ
สวัสดีค่ะทุกคน thank you ขอบคุณค่ะ
ผมขออนุญาตแปลให้ผมก็เกาหลีมาก่อนสวัสดีค่ะทุกๆคนนะครับ อ๋อพูดภาษาไทย
อ่า ได้ก็
อ่ะคุณแน็กบ้างเชิญนะ
ยินดียินดีก็สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ยินดีมากครับผมที่ได้มาที่นี่ใช่ฮะครับ
ครับผม อ่าแน็กครับก่อนจะเริ่มไปพูดคุยกันเนี่ยเขาบอกเลยว่าซีนนี้เสี่ยงมากเป็นซีนที่เสี่ยงที่สุดแล้วก่อนจะไปคุยกับคุณเพราะว่ามันเป็นซีนที่ไม่พูดเลยเพราะเราตำส้มตำกันอยู่แล้วเราก็ชิมกันแล้วเราสี่คนบนเวทีแม่งก็อวยกันว่าอร่อยเพราะพิธีกรก็ถูกจ้างมานี่ก็ผู้บริหารเจ้าของแบรนด์เชฟก็เป็นคนของเรา
ครับ ครับ
เขาอยากได้ศิลปินที่พูดความจริงแต่ประเทศไทยไม่มีใครจริงเท่าคุณละ
ใครว่าผมพูดจริงสุดแล้วเนี่ยนี่จริงกว่า
เฮ้ย
เราเรามา